ค่ะสวัสดีค่ะชื่อมี่เอมิกาจิตปราณีนะคะอยู่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬานราธิวาสค่ะวันนี้เรามาพบกับผู้ใหญ่มิงนะคะซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะคะ
ครับ
ชื่อว่าอะไรนะคะ
สรีกาเดงครับ
สรี
สีกาเดง
ศรีกาเดง
ครับผม
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็เคยเป็น ผู้ใหญ่เคยทำเป็นพิพิธภัณฑ์ขุนละหารที่
ครับพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นคุณละหาร
ค่ะค่ะ
อยู่อีกที่หนึ่งฮะ
อีกที่หนึ่ง
แต่สถานที่ตรงนั้นมันคับแคบ
ค่ะ
คับแคบก็เลยย้ายมาอยู่สถานที่ใหม่
ก็เลย ค่ะแล้วตรงนี้มีความแตกต่างกับที่เดิมยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็แตกต่างมากตรงนี้ก็มีเนื้อที่ประมาณ7ไร่นะฮะ7 ไร่ทั้งหมดแล้วก็ในส่วนข้างในนี้เราก็จะแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกันที่นี่นั่นคือศูนย์ธรรมชาติบำบัดเกี่ยวกับการรักษาโรคโดยธรรมชาติบำบัด
ค่ะ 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 อืม
ในอนาคตก็จะพัฒนาให้เป็นโรงเรียนเวลาคนมาที่นี่แล้วก็คือกลับไปเขาจะเป็นหมอที่ดูแลตัวเอง
อืม
โดยไม่ต้องให้คนอื่นมาเป็นหมอให้กับเราเราต้องเป็นหมอดูแลเราโดยใช้ธรรมชาติองค์ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติในการบำบัด
ค่ะ ค่ะ
ตัว
แล้วความพิเศษของสมุนไพรที่นี่ที่ผู้ใหญ่เคยที่ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามาจากไหน
ครับ สมุนไพรของผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเดินป่ามากับคนอัสลีมาประมาณ 4-5 ปีแล้วก็คนอัสลีจะถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรให้กับผมแล้วก็ตอนนี้คนอัสลีเป็นคนหาสมุนไพรมา
ค่ะ ค่ะ
บางอย่างเราก็กำลังทำวิจัยกับคณะแพทย์มนร
โอ
เช่น้สมุนไพรเกี่ยวกับเบาหวาน
อ๋อค่ะ
เบาหวานนะครับ แล้วก็นอกจากจะเป็นศูนย์การรักษาแล้วยังเป็นศูนย์เกี่ยวกับการรักษาดูแลในเรื่องของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมซึ่ง
ค่ะ
ก็มีประสบการณ์มา 15 ปี
ค่ะ
หลังจากโควิดก็ได้เดินทางในทั่ว แหลมมาลายูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดนีเซียเพื่อเชื่อมต่อเกี่ยวกับอิสลามเดินทางมาโลกมาลายู
อืม ค่ะ
ในอดีตนะฮะก็มีช่อง
ค่ะ
YouTube มีคนติดตามอยู่ก็ประมาณเกือบ 400,000 คนนะ
โอ้โห
ทาง Facebook นะฮะทางเพจ
เยอะเลยนะคะค่ะ ค่ะ
นะฮะ ก็แล้วก็จะมีร้านอาหารข้างๆนี่ก็จะเป็นร้านอาหารสมัยใหม่
ค่ะ
ข้างหลังก็จะเป็นร้านอาหารโบราณซึ่งเป็นอาหารที่จะต้องจองเกี่ยวกับอาหารโบราณก็จะมีอยู่ข้างหลังแล้วก็ตอนนี้กำลังทำห้องประชุมเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีเด็กนักเรียนเข้ามาแล้วหลังจากที่เราเปิดได้3
อ่า อืม ค่ะ
อาทิตย์
อือหือ
นะฮะก็ต่อไปก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กนักเรียน
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่1 วันเราจะมีกิจกรรมให้แล้วก็ผู้อาวุโส
อ่าฮะ ค่ะ
อบต.ต่างๆที่มีผู้อาวุโสมาอยู่ที่นี่1 วันเรา
ค่ะ กลุ่มผู้สูงอายุใช่ไหมคะค่ะ
ผู้สูงอายุนะฮะเราก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการรักษาดูแลตัวเองโดยธรรมชาติบำบัด
อ๋อ ก็พูดถึงแล้วก็ครอบคลุมตั้งแต่เด็กนะคะเยาวชนแล้วก็จนถึงผู้สูงอายุซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือมีให้ถ่ายทอดตั้งแต่ วัยรุ่น
ครับตั้งแต่เด็กๆครับ
วัยเด็กวัยรุ่นแล้วก็ผู้สูงอายุเลยนะคะที่จะมาดูแลต่ออืมเยี่ยมมากเลยค่ะ
ครับ ทีนี้เด็กๆชอบมาเล่นกิจกรรมแบบในอดีตเช่นปากระป๋อง ไปกองกอปีปลากระป๋องในอดีตเช่นเล่นเครื่องบินกระโดดไปกระโดดมาอะไรเราจะมีสนามให้เด็กได้วิ่งเวลาเด็กมาที่นี่
ค่ะ อืม
ท่านมีแรงบันดาลใจยังไงถึงมาทำ
อ่า มีแรงบันดาลใจยังไงบ้างคะ
คือแรงบันดาลใจเนี่ยมันมีอยู่นานแล้วเพราะว่าเราทำในเรื่องของพิพิธภัณฑ์แล้วก็บังเอิญโอกาสโควิดเราก็ได้รู้จักกับคนอัสลีก็ได้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรมาอีกก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าหากมีโอกาสมีเงินมีอะไรเข้ามาเนี่ยก็อยากสร้างสถานที่แห่งนี้แล้วก็จำลองเหมือนเป็นเมืองโบราณหนึ่งเมืองในอดีตนะครับ
ค่ะ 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 เป็นเมืองโบราณหนึ่งเมืองงั้นขอถามผู้ใหญ่นิดนึงค่ะถ้าเปิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยค่าเข้าต้องเสียยังไงบ้างคะ
คือค่าเข้าที่นี่ก็คือเข้าฟรีนอกจากว่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์แล้วเราจะเก็บ30
อ่า
บาท
อ่า
เพื่อเป็นการบำรุงพิพิธภัณฑ์เพื่อจ้างคนในการทำความสะอาดอะไรทั้งหมดที่อยู่ในที่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าอย่างอื่นส่วนการให้บริการต่างๆมันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วในเรื่องของแต่ละอย่างที่มาใช้บริการนะคะ
ครับครับ ใช่ครับ
ค่ะ เวลาเปิดปิดล่ะคะ
เปิดปิดเวลา8 โมงเช้าปิด5 โมงเย็น
เปิดทุกวัน
แล้วก็อนาคตถ้าเปิดร้านอาหารก็น่าจะถึง2-3
ค่ะ
ทุ่ม
อ๋อถ้ามีร้านอาหารก็จะเปิดถึงดึกเลยนะคะถึงค่ำ
อ่าเด็กเลยนะฮะครับ
ก็เปิดทุกวันเลยนะคะ
เปิดทุกวัน
โอ้เยี่ยมเลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นการตอบโจทย์ของการท่องเที่ยวมากคือ
ครับ
ในเรื่องของเวลาก็โอเคละเพราะว่ากะว่าที่นี่อะค่ะจะเป็นจุดหนึ่งนะคะให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเผื่อว่าจะอาจจะเป็นจุดเก็บสุดท้ายในการมาทานอาหารเสร็จแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับไปกรุงเทพก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ ครับแล้วเรามีชุดพื้นเมืองให้สวมใส่ด้วยถ้าใครมาที่นี่นะฮะ
อ่า โอ้ ค่ะดีเลยค่ะ
ครับ
อยู่ตรงไหนตรงที่ไหน
บอกพิกัดสักนิดได้ไหมคะว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ที่บ้านกาเด็งหมู่7ตำบลละหารอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส
ค่ะ
เลยปั๊มปตทไปประมาณ200 เมตรนะฮะปตทละหารอ่ะ
ค่ะ
200 เมตรแล้วก็จะมีป้ายใหญ่ เขียนว่าสรีกาเด็งแล้วก็เข้าทางนั้นประมาณ150 เมตรก็จะถึงที่ตรงนี้
อืม ค่ะ
บรรยากาศดีมากมีควายให้ชมหลายตัวอยู่ในนานะฮะเดินนา
มีวิวให้ ค่ะมีวิวธรรมชาตินะคะ
แล้วก็ช่วงเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะจะขึ้นมาผ่านซุ้มประตูสวยงามมากครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ ก็เร็วๆนี้ค่อยพบกับสีกาเด็งนะคะหลังจากรอมฎอนนะคะประมาณช่วงเมษาค่ะมาพบกันที่นี่นะคะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ย้ายจากพิพิธภัณฑ์ขุนละหารมาเป็นสีกาเด็งค่ะขอบคุณมากนะคะผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
ครับ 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 ครับ
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัดว่า